ด่วนฝนเริ่มวันแรกพายุฤดูร้อน 5-7 เมษายนนี้ ดวงอาทิตย์เริ่มตั้งฉากกับประเทศไทย ปีนี้มี 2 รอบ แต่ละรอบจังหวัดไหนโดนบ้างพยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับจังหวาตภัย อุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ขวัญฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงพยาชัยทาง Facebook ประจำวันเสาร์ที่ 5 เมษายนในช่วงเที่ยง ซึ่งในวันนี้แอดมินจะพามาดูและติดตามพื้นที่เสี่ยงพายุฤดูร้อน 5-7 เมษายน และในด้านของดวงอาทิตย์ตั้งฉากกับประเทศไทย 2 รอบในปีนี้จะเป็นเช่นไรกันบ้าง เราจะมารับชม รับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ในด้านของสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติหรือนาริสได้ออกมาประกาศในเรื่องของดวงอาทิตย์ตั้งฉากบริเวณพื้นที่จังหวัดต่างๆของปี 2568 มี 2 รอบ รอบที่ 1 และรอบที่ 2 พื้นที่ไหนจะโดนวันไหนบ้างเดี๋ยวแอดมินจะพาไปเช็คกันนะครับ รอบที่ 1 เริ่มแล้วตั้งแต่วันที่ 4 เมษายนเมื่อวานนี้นะครับ ที่บริเวณพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลา 4 เมษายน 12:19 น.นะครับ ต่อมาอยู่ที่วันที่ 8 เมษายน 12:19 น.ที่หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสงขลา 10 เมษายน 12:28 น.ที่จังหวัดภูเก็ต 25 เมษายนที่จังหวัดชลบุรี 12:14 น. 26 เมษายนที่หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติจังหวัดฉะเชิงเทรา 26 เมษายน 12:13 น. 27 เมษายนที่กรุงเทพ 12:16 น. 30 เมษายนที่โคราชและลพบุรี ที่โคราช 30 เมษายน 12:09 น. และที่ลพบุรี 30 เมษายน 12:15 น. 1 พฤษภาคม 11:58 น.ที่อุบลราชธานี 3 พฤษภาคมที่นครสวรรค์ 12:16 น. 7 พฤษภาคมที่หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติขอนแก่น 12:06 น. 8 พฤษภาคมที่สกลนคร 12 นาฬิกา 9 พฤษภาคมที่อุดรธานี 12:05 น. 12 พฤษภาคมที่ลำปาง 12:18 น. 15 พฤษภาคมที่เชียงใหม่ 12:21 น.ที่อุทยานดาราศาสตร์สิรินธรเชียงใหม่ 22 พฤษภาคมอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย 12:17 น.ก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับรอบที่ 1 ส่วนรอบที่ 2 ดวงอาทิตย์ตั้งฉากในจังหวัดต่างๆของปี 2568 โดยจะเริ่มต้นในเดือนกรกฎาคม 2568 พื้นที่แรกนะครับที่บริเวณอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย 21 กรกฎาคม 12:27 น. 28 กรกฎาคม 12:31 น.ที่อุทยานดาราศาสตร์สิรินธรจังหวัดเชียงใหม่ 31 กรกฎาคม ที่จังหวัดลำปาง 12:29 น. 3 สิงหาคม ที่จังหวัดอุดรธานี 12:15 น. 4 สิงหาคมที่สกลนคร 12:10 น. 6 สิงหาคมที่หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติขอนแก่น 12:15 น. 9 สิงหาคมที่นครสวรรค์ 12:25 น. 11 สิงหาคมที่อุบลราชธานี 12:06 น. 12 สิงหาคมที่ลพบุรี 12:23 น.และหอดูดาวเฉลิมพระเกียรตินครราชสีมา 12 สิงหาคม 12:17 น. 16 สิงหาคมที่กรุงเทพและฉะเชิงเทราที่กรุงเทพ 16 สิงหาคม 12:22 น.ที่ฉะเชิงเทรา 16 สิงหาคม 12:19 น.ส่วนที่ชลบุรี 17 สิงหาคม 12:20 น.ที่ภูเก็ต 2 กันยายน 12:26 น.หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติสงขลา 4 กันยายน 12:17 น.และพื้นที่สุดท้ายอำเภอเบตงจังหวัดยะลา 7 กันยายน 12:14 น.นะครับ ส่วนการคาดการณ์พยากรณ์อากาศในวันนี้ 5-6 เมษายน 2568 ซึ่งจะเป็นอีกวันที่ลมเปลี่ยนทิศนะครับในวันนี้ โดยในรอบนี้จะเปลี่ยนทิศในช่วงวันที่ 5-7 เมษายน 68 ลักษณะของลมเปลี่ยนทิศ จะเป็นลมทิศใต้ พัดจากอ่าวไทย ลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดเข้ามาปกคลุมจากทะเลจีนใต้ ประกอบกับลมตะวันตก พัดปกคลุมภาคเหนือ ภาคอีสาน โดยเฉพาะทางตอนบน ทำให้บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน มีฝนฟ้าคะนองเข้ามานะครับ ส่วนภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเข้ามาบางพื้นที่ หลังจากนั้น 8-18 เมษายน ก่อนช่วงเทศกาลสงกรานต์ ประเทศไทยทางตอนบน ก็ยังคงมีพายุฤดูร้อนเข้ามาเป็นระยะนะครับ สลับกับอากาศร้อนลักษณะของฝนฟ้าคะนอง เนื่องจากมวลอากาศเย็นแผ่ปกคลุมด้านตะวันออกของอีสานทำให้ทิศทางลมมีความแปรปรวน และมีลมตะวันตกพัดปกคลุมภาคเหนือ ภาคกลางฝั่งตะวันตก ส่วนเทศกาลสงกรานต์ในปีนี้ 13-15 เมษายน คาดว่าจะเป็นช่วงที่มีพายุฤดูร้อนเข้ามาอีกช่วงนะครับ ที่พายุฤดูร้อนจะเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นประเทศไทยก็จะเจอฝนเฝ้าระวังนอกจากฝนแล้ว อากาศจะมีความแปรปรวน พายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และอาจจะมีลูกเห็บตกเข้ามาในบางพื้นที่นะครับ ส่วนในปีนี้ในช่วงที่ดวงอาทิตย์ตั้งฉากกับบริเวณพื้นที่ประเทศไทย จะไม่ร้อนมากเหมือนกับปีที่แล้วนะครับ เนื่องจากในปีนี้ จะมีพายุฤดูร้อนเข้ามาสลับเป็นบางวัน พายุฤดูร้อนมาเร็วมาแรงสร้างความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินนะครับ แต่ก็ช่วยคลายความร้อนลงไปได้บ้างนะครับ ในบางพื้นที่ที่มีฝนตกมาก ก็สร้างความชุ่มฉ่ำนะครับ เตรียมภาชนะเอาไว้บรรจุน้ำกินน้ำใช้เอาไว้ในช่วงนี้ ต่อไปจะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ 5-6 เมษายน 2568 พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ โดยภาคเหนือจะมีอากาศร้อนโดยทั่วไป ร้อนจัดบางพื้นที่ ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ลมกระโชกแรงบางพื้นที่ ส่วนมากเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก และกำแพงเพชร อุณหภูมิต่ำสุด 23-28 องศา และสูงสุด 36-40 องศาจากลมใต้ ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีเมฆบางส่วนอากาศร้อน อุณหภูมิต่ำสุด 19-24 องศา และสูงสุด 34-38 องศาจากลมตะวันออก ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง อากาศร้อนโดยทั่วไป ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ส่วนมากอุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงครามและสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศา และสูงสุด 36-38 องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก อากาศร้อน ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ส่วนมากชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศา และสูงสุด 34-37 องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลอากาศร้อน ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 อุณหภูมิต่ำสุด 26-27 องศา และสูงสุด 36-38 องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณประจวบคีรีขันธ์ สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศา และสูงสุด 31-34 องศา จากลมตะวันออก ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ลมกระโชกแรงฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศา และสูงสุด 33-34 องศา จากลมตะวันออก ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร และบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 และจะมีอากาศร้อน อุณหภูมิต่ำสุด 26-27 องศา และสูงสุด 36-38 องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ